เกลียดหน้า <laughs> เกลียดหน้า ไม่ดีหรอกพี่จุ๋ม ฉันมีสิ่งไม่ดี
ไม่ก็ดีกว่าเรื่องแรกไง
คิดอยากรู้อะไรเยอะแยะ
ใช่
อ่ะต่อไปพีท
เอาไม้ไปเอาไม้ไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเด้อ
โหดร้ายนะเรายังไม่ได้นอนเลย
อะไรคุณพีท
ไม่มีอะไรหรอก
เดือนไหน
ไม่เอาหรอ อารมณ์ผิดพี่ตี
พี่ตีดาราเขารอ ดาราเขารอ
เอาเลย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 
คาดหัวอะไรอยู่
เอาเรื่องดีก่อนเออ
มาเลย
วันเกิดพลอย
ครับผม
ไปฉลองอะไรที่ไหนกัน
ยังไม่ได้ฉลองเดี๋ยวจริงๆจะจัดแบบ เห็นพอจะจัดวันเกิดพรุ่งนี้27
อืม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมแต่ก็คงมีให้นะครับ
เขามีบนอืม
ไม่มีก็คืออันนี้เราก็นัดจัดงานเลี้ยงกันอยู่แล้วเพื่อนๆ
อืมอืมเขามีบนอยากได้อะไรไหมคะวันเกิด
ไม่ค่อยนะ
อืม
แล้ว
มันพิเศษสำหรับพิชยังไงไหมคะ
อ๋อ
request รูปคู่แบบเห็นเหมือนเรามาไม่มีรูปคู่เลยลง
ไม่เพราะว่าเราเอาโทรศัพท์อะไปเปลี่ยนไปซ่อมไปเปลี่ยนจอแล้วอันเนี้ยเครื่องสำรองมาที่เราพูดก็บอกว่าไม่มีเลย
อืมอืม อ่า อืมเขาจะคาดหวังไหมกับวันเกิดเขามันต้องมีอะไรพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้ว ก็กินข้าว
เออ
ทำบุญกัน
เอออันนี้เป็นปาร์ตี้แบบรวมๆไม่ได้สองคนเนอะ
อ๋อรวมๆเลยเยอะเลยเยอะเลย
จะมีไปสองคนไหม
คง คงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วๆไป
เออเออ
ยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ว่างเลยครับใช่
เซอร์ไพรส์อยู่ไหมคะ
ฮะ
ซุ่มทำเซอร์ไพรส์เขาอยู่
ซุ่มทำเซอร์ไพรส์ไม่ต้องซุ่มหรอกครับจริงๆแล้วเพราะว่าทำงานด้วยกันเจอกันเรื่อย
เออ
ๆสอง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 ปี ประมาณ ประมาณ2-3 ปีครับ
เออ
จริงๆแล้วมัน ไม่ต้องปรับอะไรเยอะแล้วเพราะว่ามันก็ทำงานด้วยกัน มันอยู่กันเหมือนเพื่อนแล้วครับ
อืม
มันพิเศษกว่าปีก่อนๆยังไงไหมคะ
เหมือนเดิมเลยครับ
อืม
เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้
ใช่ฮะเขานะครับโอ้ยไม่ใช่จริงๆก็เสมอต้องเสมอไป
เออ
ไม่มีวับวับ ไม่มีวุบวับ
ไม่เจ้าชู้แล้วเนอะ
อุ้ย ไม่เคยอยู่แล้ว เออ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
มาเลยฮะ
มีคนจับผิดว่าเรา unfollow คุณโฟไปแล้ว
ไม่ใช่
เออยังไงคะ
จริงๆเรา
ไม่ได้ follow
ไม่ได้ follow
เอาจริงเหรอแล้วก่อนอันนี้ที่เราไปกดลงกดไลค์คือเราก็แอบเข้าไปดูเขา
คือก็กดมันเด้งขึ้นมาในฟีด
อ๋อ เอาไม่ follow แล้วมันขึ้น feed ได้เหรอยู
Explore นะครับ
อ๋อ เออ
ไม่ได้เข้าไปส่องเขาแบบกดชื่อไอจีเขาแล้วเข้าไปกดไลค์
ไม่ส่องไม่ส่องไม่ส่อง
เออ
ถ้าเห็นถึงกด
เจอกันมา6 ปีแล้วครับไม่ต้องส่องแล้วล่ะคือถ้าเกิดจะดูก็ดูได้มันปกติเราไม่ได้โกรธอะไรกันเลย
เออ อืมอืม เออณตอนนี้พอคนมองว่าแบบเราไป unfollow อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นก็ไกลโยงไปนู่นไปนี่ว่าแบบเป็นเรื่องอืม
มันตอกย้ำเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
พี่ว่าทุกคนคิดกันไปเองครับจริงๆแล้วผมกับโฟร์เฉยๆมากเลยเมื่อ2 เดือนก็เพิ่งคุยกัน
อืม อืม ค่ะแต่ก็ยังเป็นเพื่อน
หลังจากวันนั้นที่สัมภาษณ์ไปได้คุยกัน
อืม
ยังไม่ได้คุยเลยเพราะว่ามันเพิ่งไม่กี่วันนี้
แต่ก็สบายใจขึ้นเนาะเคลียร์แล้ว
อืม
จริงๆแล้วคิด เข้าใจโลกทั้งหมดเลยแค่เราบอกว่า เราออกมาบอกว่าโอเคเรา ความตั้งใจเราไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าเขานะ
อืม
แต่ก็ยังมีคนโจมตีพิษอยู่เหมือนกัน
ก็จริงๆผมว่าโซเชียลมันเป็นอะไรที่ คนมันเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายอยู่แล้ว
อืมมีหนักๆมีแบบอะไรที่มันทำให้สภาพจิตใจเรามันไม่ดีไหมคะ
ไม่มีนะ
อืม
ก็เขาก็ว่าคือคนมันว่าง่ายครับมันแค่หยิบโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์
เออ อืม
แล้วคนก็ รุนแรงกันจริงๆ
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้เลือกที่จะใส่ใจตรงนี้แล้ว
แล้ว ใช่จริงๆ
ลบไหมคะ
ไม่ลบ
บล็อกไหมคะ
โอ้โหเป็นพันเลยเหรอ
เออเออบล็อกไปเลย
บอกไม่น่าไหวแล้ว
<laughs> บล็อกไม่ไหว
บอกไม่ไหว
พี่อีกเรื่องนึงค่ะวันนี้เจอน้องมีนด้วยที่เคยมีข่าวกัน
ใช่
รูปนั้นคือเป็นรูปอะไรยังไงคะที่เคยบอกว่าเป็นรูปหนังใช่ไหม
ป้อนน้ำ
อ๋อมีคนบอกว่าผมป้อนน้ำมีนที่สยามสแควร์
อืม
แล้วก็ สยามสแควร์เลยเหรอ
อืมคือเรื่องนี้เหรอคะเป็นในฉาก
ใช่ ไม่ใช่ครับคือมีคนบอกว่าเห็นจริงๆน่าจะไปถ่ายหรืออะไรสักอย่างแถวนั้น
เออ เออ เออแต่ไม่
คงไม่ น่าถึงขั้นป้อนน้ำกันแน่นอน รุนแรงเกินไป
เออ
จริงๆก็คือเป็นเพื่อนกันปกติที่ร่วมงานเรื่องหนังเรื่องนี้กัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่คือคนตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเราถ่ายหนัง
อืม
มีได้คุยกันเรื่องข่าวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
ก็เห็นเขาเล่าๆกันมาแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจซีเรียสอะไร
อืมพอข่าวไปพลอยเข้าใจไหมคะ
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส
เข้าใจครับไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืมเขามีถามไหม
เขาก็บอกว่าเออเห็นคนคอมเมนต์แล้วก็ส่งมา
เออหึงไหมคะ อืม
มันไม่ได้บั่นทอนอะไรเคลียร์ไหมคะ
ไม่หรอกเออมันไม่ใช่
ต้องชี้แจงใช่ไหม
ต้องเคลียร์ไหมคะเรื่องนี้
เขาก็ถามเราก็บอกว่าเออถ่ายหนังคนไม่รู้ว่าเราถ่ายหนังกัน
ก็ไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันร่วมงาน
ครับผม
เคลียร์หมดนะคะ
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอ้าพิชกลับมา พิชกลับมาเออกลับมาแล้ว
พี่ๆสื่อมวลชนครับอย่าลืมประทับบัตรจอดรถนะครับที่จุดฉีดบัตรนะครับ
คนเมื่อกี้ใครวะที่สัมภาษณ์อะ
อย่าลืมประทับบัตรจอดรถ
ไม่ใช่ ก็ไม่มีอะไร ครับไม่มีครับ ใครวะ
เข้าใจไหมคะ
คิดหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ตอบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลงไปตอบตรงนี้นะ 1 2 3ค่ะ